ขอนแก่นนะครับได้ให้ความศรัทธาได้มารำถวาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับก็มีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อพระลับนะครับก็ได้แสดงออกถึงความศรัทธา
อ่อนช้อยมาก หนูน้อย
ในองค์หลวงพ่อนะครับก็มา รำถวายหลวงพ่อในโอกาสครบ500 ปีในปีนี้นะครับ
เอาเด้อสาธุชนแซวซองแซวซององค์จำลองหลวงพ่อ
บรรยากาศเป็นด้วยความ
มานี่บารมีผู้คำนำ
รื่นชื่น ชุ่มเย็นนะครับตอนนี้รู้สึกว่าสายพระพิรุณกำลังจะโปรยปลายลงมา
เรื่อง รวยรวยองค์การองค์บังคมองค์พระศรีรักสร้างทางพระเหลี่ยมลำรวย
นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับฝนกำลัง โปรยปลาย
เมื่อบุญเดือนหาข้าวทิมหันตราหน้าน้องมาแทนเจอพวกแก้มแบนแบนเจอพวกแก้มแบนแบนเดินกันว่าเป็นในมืองานบุญเป็นประเพณีโบราณสืบสานโดยพุทธคุณสมมาพลังให้ดุลไปเอาดอกคูณมาเด่นผู้ให้ งาม